สวัสดีครับท่านผู้ชมมาพบกับประเด็นข่าวเล่าความจริงประจำวันจันทร์ที่ 4 กรกฎาคม พศ 2565 มีประเด็นข่าวอะไรให้ติดตามไปรับชมพร้อมกันครับ เมื่อวันที่ 2 กรกฎาคม พศ 2565 ดร.พิพัฒน์ รัชกิจประการ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬามอบหมายให้คุณเข็มพล อุ้ยตยกุลเลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาเป็นประธานในพิธีปล่อยขบวนคาราวานท่องเที่ยวโครงการเมืองลพบุรีไม่ได้มีแค่ลิงจัดขึ้นเพื่อส่งเสริมและกระจายรายได้สู่ชุมชนท้องถิ่นตลอดทั้งเป็นการประชาสัมพันธ์แหล่งท่องเที่ยวในจังหวัดลพบุรีให้เป็นที่รู้จักทั่วไปและกว้างขวางยิ่งขึ้น โดยมีนางสาวฐาปณีเกียรติไพบูลย์รองผู้ว่าการด้านตลาดในประเทศ ท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดลพบุรี นายกสมาคมส่งเสริมธุรกิจท่องเที่ยวไทย ผู้บริหารบริษัทวันเดอรัตทัวร์แอนด์ทราเวลคอนซัลติ้งจำกัด ชมรม Thailand Going Rider Club และชมรม Lion Never Die เข้าร่วมงานที่ปั๊มน้ำมันพีทีบางปะหัน จังหวัดพระนครศรีอยุธยา คุณเข็มพลกล่าวกับผู้สื่อข่าวของเราว่าอุตสาหกรรมท่องเที่ยวในประเทศเป็นฟันเฟืองที่สำคัญต่อการขับเคลื่อนเศรษฐกิจให้กับประเทศไทย ขอชื่นชมแนวคิดและนโยบายของการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย รวมทั้งองค์กรภาครัฐและเอกชนในการร่วมมือร่วมใจที่จะขับเคลื่อนอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวให้กลับมาสดใส สร้างความมั่นใจให้กับนักท่องเที่ยวและผู้ประกอบการที่กำลังเริ่มฟื้นตัว ยังเป็นการประชาสัมพันธ์ช่วยกระตุ้นการท่องเที่ยว ทั้งภายในประเทศและภายนอกประเทศอีกด้วย
Oh, yeah. Wait, we don't have to start the day yet. I just wanna stay, even if we run late.